ผู้ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสชาปนกิจวัดดอนตาล ขอบคุณสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ นะสหกรณ์เครดิตยูเนียนซึ้งสามัคคีจำกัดนะที่นำพวงหรีดมา ขอบคุณ นายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหารนะเทศบาลตำบลซึ้งนะคุณนิคมบ่อหลี ขอบคุณอสมและสตรีหมู่ที่หกตำบลวันยาว ขอบคุณโรงเรียนวัดซึ้งล่างนะครับผอ.สวภาสอรัญญะและคณะครูนะที่นำพวงหรีดมานะครับขอบคุณ มิสเตอร์ซาชานะฮะลัน เนต้านะฮะหรือนลินทร์ชอบชนและครอบครัวนะครับ ขอบคุณคุณสัญญาสุขสะอาดนะบริษัททีวี อาทิอินเตอร์เทสจำกัดนะฮะ ขอบคุณนะฮะนายกสมบูรณ์จริตงามและคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลวันยาวนะและสมาชิกสภาทั้งสองเขต ครับที่ได้นำพวงหรีดนะครับมาเคารพศพ ด้วยรักด้วยอาลัยนะครับลูกๆและหลานทุก ท่านนะครับที่ได้ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อนะครับอย่างสมเกียรติ ในวาระสุดท้าย ครับช่วงนี้นะก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญผู้ที่รับหน้าที่ ในการนำหีบศพนะครับของคุณพ่อ เดินทางนะครับไปเวียน ร่วมโยงหน้าหีบศพกันนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ชมทาง YouTube ได้ นะครับวัดซึ้งล่าง งานตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับคุณพ่อหงินโพธิชัย อายุ เก้าสิบเก้า ปีนะซึ่งทางเจ้าภาพนะก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะรวมเวลา ห้าคืนด้วยกันนะครับ นะซึ่งวันนี้ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ในช่วงเวลา บ่ายโมงนะฮะ สิบสามสามสิบนะฮะก็พิธีการทอดผ้าไตรบังสุกุลพิธีจุดไฟประชุมเพลิงนะครับนะก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะก็จะเป็นการนำศพของคุณพ่อนะหรือว่าโยงหน้าหีบศพ นะไปยังเมรุนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะเดินข้ามสะพานนะครับเดินข้ามสะพาน สะพานหรือว่าแพนะฮะทางวัดก็จัดแพข้าม นะ ครับก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่จะร่วมในการทำบุญ นะฮะในการสร้างสะพานนะข้ามไปยังเมรุหลังใหม่ นะของวัดซึ้งล่างตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ นะฮะก็นะร่วมสมทบทุนได้ที่พระครูจันทวชิราภรณ์ เจ้าคณะตำบลบ่อเจ้าวัดวัดซึ้งล่างนะและคณะกรรมการของวัดครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับเรียนเชิญนะเรียนเชิญทุกท่าน ไป โยงหน้าหีบศพกันไปส่งศพคุณพ่อนะ ครับพร้อมแล้วนะครับก็ เดี๋ยวพี่น้องเนาะเดินข้ามแพนะฮะไป ข้ามแพข้ามแพเนาะด้านหลัง นะครับข้ามไปยังฝั่งนู้น นะเดี๋ยวรถบรรทุกหีบศพก็จะไปรอนะครับให้พี่น้องได้โยงหน้าหีบศพกัน ครับช่วงนี้ ครับวันนี้นะครับกับผมเรือตรีวิสัย พินันทองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับ มาเป็นพิธีกรนะฮะในงานประชุมเพลิงคุณพ่อนะครับก็ต้องขอยุติเสียงแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ ครับซึ่งขณะนี้นะฮะทาง เจ้าหน้าที่ สัปเหร่อนะครับ และบรรดาญาติพี่น้องลูกหลาน ก็นำหีบศพของคุณพ่อ มาเวียนรอบเมรุหลังใหม่นะครับของวัดซึ้งล่าง ตำบลวันยาว อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ ฮัลโหลอ่า ครับอันโลกนี้มันดั่งโรงละคร วงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำทำทีท่า ตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้า บางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรักมีล้างมีจากจรพอละครจบชีวิตก็ลา ครับคุณพ่อหงินโพธิชัยนะครับได้แสดงบทบาท ของตนเองจนถึงวาระสุดท้าย ความตายนะครับเป็นสมบัติของทุกชีวิต ที่ติดตามมาตั้งแต่เกิด เกลียดก็ต้องพบ ไม่ชอบก็ต้องเจอจะหลบลี้หนีไปก็ไม่ได้ จะอุทธรณ์ฎีกาต่อรองขอร้องก็ไม่ได้ แต่ผู้ที่สร้างความดีเอาไว้ เมื่ออยู่บนโลกนี้ก็ย่อมมีความสุข ครั้นจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมไปเสวยสุขในโลกหน้าชื่อว่าประสบสุขในโลกทั้งสองครับ มาและรอบที่สาม เชิญครับเชิญครับ สาม เจ็ดห้าแปดป้ายแดงใช่ไหม <laughs> ป้ายแดงรถทุกศพ แต่ว่าเลยกี่ตั้งแต่โควิดมากี่ศพแล้วเนี่ย กี่ศพแล้ว ตั้งแต่โควิดมากี่ศพแล้ว สี่ศพแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ
อย่าลงรถนะ อ้าวใครจะดูก็มาดูแล้ว
เหมือนเดิมเนาะคุณพ่อนอนเหมือนเดิมหลับเหมือนเดิม
แก่แล้ว
แก่แล้วเนาะ อืม เหมือนเดิมเหมือนเดิม คนถ่ายภาพพิธีกรไม่มีภาพเลย
นี่เขาไม่มัดแขนมือมัดอะไรกัน
งั้นจะจะไปผูกมัดแขนมัดมือนั่นมัดตาสัง
มัดตาสัง
นั่นผูก
พวกตายนั่นเนาะ
แต่สบายเรา
ตาย
ก่อนยังมีไง
จะจะจะเป็นชุดชุดผูกคอ มัดหัวมัดคอมัดมือมัดแขนมัดมือมัดขา
สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเขามัด
<laughs>
ครับ บ้านเลขที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับสับเปลือครับบ้านเลขที่ใหม่เขา ฝาโลงมีบ้านเลขที่มีเลขที่ เอาฮะ
สามสามสอง
สามสามสองนะครับบ้านเลขที่ใหม่ของคุณพ่อ นะ
ไปอยู่กับพี่หอมไปอยู่กับพี่หอม กับน้องไว้ กับน้องไว้เขาเขาราดน้ำมะพร้าว ไปไปหาย่า
ครับพิธีประชุมเพลิงนะครับวาระสุดท้ายของคุณพ่อนะครับก็ คุณพ่อหงิม โพธิชัย ไม่ทนหลับธรรมดา เอานี่ใช้โซล่าเนาะ
อันนี้ติดเตาถ่านครับเตาถ่านแล้วใช้มอเตอร์
มัน อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ไวมากเลยพี่
อ๋อ อืมไวไหมไวมากเหรอ
ไวครับแล้วมลพิษไม่มี
ครับ อืม
ใช้มอเตอร์สามสี่
ช่วยเป่าออกซิเจนเข้า
ครับ
อัดเนาะเหมือนอันอัด
อัดเหมือนพอมอเตอร์มันปั๊ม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 เหมือนปั๊มลมแล้วก็ฉีดเข้าไปกี่สูบแล้วก็ฉีดเข้าไปที่ฐาน
ครับ
มันจะติดไว
อืม ได้
ของหมดเลยจะขอ
หมู่
ตะแคง
หมู่เจ็ด มีใหม่คลัสเตอร์ใหม่นะหมู่เจ็ดอะ
ครับ โอ้ลูกหลานสอทน้อยเลย
ไฟฟ้า เหรอ
ครับที่หมู่เจ็ดติดท่าเรือ
อ๋อเอออืมอ๋อท่าเรือตรงนู้นใช่ไหม
ครับมันจะมีท่าเรือตรงนั้นเป็นท่าเรือของหมู่เจ็ดแล้วก็มีโต๊ะสนุกอยู่
อืมอ่าใช่ใช่ ครับครับอืม ไม่รู้ยังต้องติดตามอีกเนาะ
ครับ
ทำลายทำลายใครสัมผัสใครอะไรเงี้ยครับหมอก็ต้องมาสอบสวนโรค
วันนั้นเสียง
อ๋อเขาจะ
มันไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็ปิด จริงๆมัน ผมก็ว่า นะเราก็ทำไปโดยที่ว่าความคิดนะ
ครับ
แต่ความที่
มันมัน
ความที่ถูกต้องมันไม่ใช่
ผมว่า อืม เดี๋ยวก็อย่างเงี้ยฮะเวลาเวลาถ้าเราห้ามประชาชนก็เดี๋ยวเขาก็มาใช้ชิดอย่างอย่างอย่างเงี้ยไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ใช้ชิด เราเก็บกระดูกวันไหนเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเหมือนกันนะไหม
พรุ่งนี้เช้า
อ๋อ
บางอย่างเขาบางรายบางรายก็
อ๋อ
ก็เก็บเย็นเลย
อ๋อ
เผาเสร็จเก็บเลยแต่นี่บาง
เรียบร้อย เรียบร้อย ครับสำหรับการประชุมเพลิงนะคุณพ่อหงินโพธิชัย ครับก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เมรุวัดซึ้งล่าง ตำบลบรรยาอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับวันนี้ก็ผมเรือตรีวิสัยพิมันทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว เป็นพิธีกรในงานประชุมเพลิงนะครับก็ต้อง ขอยุติเสียงแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ เลยเดี๋ยวโอ้จังหวัดเลยเชียงคานเชียงคาน